แม่
ล้วงเลยพ่อล้วงเลย
อิชิบังใบแรกนะครับผม อี
โชคดีครับ
แม่เปิด
เปิดยังไงอะ
นี่ไงฉีก มีรอยนี่ไงนี่ไงงัด
ว่าไม่น่ารอด เจ
เจ
รางวัลเจ
โอ้ขอโทษค่ะ อันล่าง
พวงกุญแจ
ก็ยังดี
ไม่สุ่มนะของรางวัล จะเป็นพวงกุญแจสุ่มในสุ่ม
สุ่มอีก
อ๋อสุ่มไม่สุ่มโอเคได้ ไม่ติด
รางวัลสุดท้ายเลย
ยังไม่สุดท้ายมีตั้งหลายอัน
ไม่ก็เจอันสุดท้าย
ยังมีอีกตั้งแถวนึง
ใช่
ขอบคุณค่ะ แกะดูเลยไหม
ไปไม่อะไร
แกะตรงนี้แหละ
ก็เจรางวัลสุดท้ายไงหมายถึงว่ารางวัลเลเวลสุดท้าย
อ๋อ เฮ้ยขาดแล้วว่า ขาดไม่เป็นไรไหม
ไม่เป็นไรหรอก
เฮ้ยฉีกยากจัง เราขาดไปเลยแล้วกัน
IchibanKuji อันแรกสุ่ม เราไปพากย์เสียงเอาทีหลังแล้วกัน
เจ้า
พลิกซิมีอะไรบ้าง เย้ เฉียบ ไป